สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้าว่ามันเป็นหน้าตาจั่งใด อันนี้ก็คือหญ้าหวานเนาะจ้ะ อันนี้ดอกตูมมัน ลักษณะของดอกตูมมันยังมันยังบ่บานจั่งซี้ล่ะ แซ่บด้วยจ้ะนี่ผัดน้ำมันหอยกินกับป่นลวกกินกับป่นนี่หวานหวานสมชื่อ สมชื่อหญ้าหวาน อันนี้สิเป็นดอกดอกบานมันเนาะจ้ะดอกบานมันก็สิมีสีสีเหลืองๆ มันก็สิเอาแต่ดอกตุ้มๆมันมันยังจะบ่ทันบานน่ะ ลวกกินกับป่นผัดน้ำมันหอย อันนี้ละอันนี้ละจ้ะผักกระถินยอดอวบๆงามๆเลย กินสดกับตำส้มบักหุ่งกับป่น รสชาติคือกฐินบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก ยอดอวบๆงามๆเมื่อวานไปเก็บแต่ทุ่มหนึ่งจนสี่ทุ่ม จนมืดจนตาลายจ้องหลาย สะออนย่างย่างไปก็บ่เป็นมันงามแฮงเป็นป่าอยู่ หลายได้หลายพี่น้องนี่งาม มีแต่ยอดอวบ นี่ล่ะจ้ะดอกมันสิมีดอกสีม่วง ข้อยว่าข้อยเก็บมาหากว่าตาหนึ่งพุ่นละเมื่อวานนี่ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องมาเอาไปกินช่วยกันเด้อ เห็นมันงามข้อยแล้วหยุดบ่เป็นไปก็บ่เป็น งามคัก ไปจ้าไปเลยบัดนี้สิไปพาไปเบิ่งป่าเนาะว่ามันเกิดอยู่จั่งใด นี่ล่ะพี่น้องมันสิเกิดอยู่ตามข้างทางนี่ล่ะจ้ะ เกิดนำข้างทางนำป่าหญ้าปนกันกับหญ้าเนาะจ้ะเนาะ คันมีรถแล่นมาคนย่างกายหมู่ข่อยก็ยืนอยู่ทำท่ายืนชมนกชมไม้แล้วเนาะจ้ะเนาะคนย่างผ่านรถแล่นกายก็เก็บต่อ เห็นว่าก็อยากอายคนอยู่เด้เนาะว่ากินไปทั่วก็ได้ เขาก็สิว่าหัวดำๆเก็บอิหยัง ก็รอรถผ่านไปก่อน งามคักพี่น้องเอ้ยมีแต่ยอดอวบๆงามๆมันเกิดอยู่ตามหญ้าเนาะตาม ตามริมน้ำริมคลองมันก็เลยอวบก็เลยงาม งามคักงามแน่พุ่นน่ะเป็นป่า หยุดก็บ่เป็นแล้วเนาะเห็นมันหลายแฮ่งแต่ เก็บแฮ่งแต่งามว่าสิเซาก็ย่างไปเรื่อยก็เห็นไปเรื่อยก็เก็บไปเรื่อย ได้ว่าได้มาว่ามันกะตาหนึ่งพุ่นละว่าเมื่อวาน เห็นว่าพี่น้องงามคัก อันนี้ก็เป็นหญ้าหวานเนาะจ้ะนี่อันนี้เป็นหญ้าหวานนี่ล่ะคือหญ้าหวานต้นหญ้าหวาน นี่ดอกดอกตูมมันอันนี้ดอกบานมัน ต้องเบิ่งดีๆเด้อจ้ะหญ้าหวานมันคล้ายๆใบหญ้า มันสิคล้ายๆกับหญ้าเลยต้องเบิ่งดีๆเบิ่งคักๆซั้นบ่รู้ว่ามันเป็นหญ้าหวานบ่ว่าเป็นผัก อันนี้ก็ผักกระเฉดนะจ๊ะเนาะผักกระเฉดผักกระถิน มันก็จะเกิดปนกันอยู่ล่ะจ้ะเทิงผักกระเฉดเทิงเทิงหญ้าหวาน ก็จะเกิดอยู่ปนกันเบิ่งดีๆก็เก็บเทิงหญ้าหวานเก็บเทิงไอ้ยอดผักกระเฉดยอดมันเนาะจ้ะบวบๆมีแต่ยอดบวบนี่ล่ะจ้ะมันสิเกิดปนกันอยู่เนาะเกิดปนกันอยู่กับต้นผักกระเฉดนี่ล่ะแต่ว่าหญ้าหวานมันก็สิเกิดห่างๆมันบ่ค่อยหลายคือไอ้ผักกระเฉดมันไปยังบ่ถึงหม้องมันผักกระเฉดมันต้องไอ้หญ้าหวานมันต้องอยู่อีกที่หนึ่งค่ำก่อนไปบ่ฮอดที่มันมามัวเอาแต่ผักกระเฉดหลายมื้อวานนี่ก็เลยได้ผักได้หญ้าหวานมามามาหลายเติบล่ะมืดก่อนก็เลยกลับเดี๋ยวมื้อหลังสิไปให้ถึงที่ไอ้หญ้าหวานมันสิเป็นดงเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะถ่ายมาให้เบิ่งใหม่พู้นน่ะผักกระถินได้เป็นกระสอบเลยพี่น้องเอ้ยกินกับตำส้มมันก็ป่นป่นปลาป่นกบกินรสชาติคือผักกระเฉดบ้านเรานี่ล่ะกินคือกันเลยแซ่บดอกงามเด้อพี่น้องดอกสีม่วงเดี๋ยวไปนั่นคือดอกไม้แหละฝรั่งเขาผ่านมาถามว่าหมู่เธอเก็บหยังก็ว่าเก็บดอกไม้เนาะเก็บไปเฮ็ดชากินว่าซั่นบอกฝรั่ง <laughs> มันเป็นชาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง